สวัสดีครับเพื่อนๆและ FC ทุกท่านนะครับ วันนี้ไปชมเห็ดกันครับ อันนี้เป็นเขตที่แม่บ้านเขา ขึงเชือกเอาไว้นะครับ ก็คือเป็นแนว ของ การขยายเห็ดออกมาเนี่ยนะครับ ต้นนี้คือต้น มะปรางหวานนะครับ ที่เรา สาธิตการลงเชื้อเห็ดนะครับ เพื่อนๆไปดูคลิปเก่าย้อนหลังนะครับ นี่เรามีต้นมะขามนะครับ เราเพิ่งได้ตัดหญ้ากันไปบ้างนะครับ ก็พอได้สวยงาม แต่ ฝนตกมาทั้งสัปดาห์นะครับ ไม่หนักนะครับ แต่ตกเกือบทุกวัน วันละนิดวันละหน่อย อันนี้ก็มะขามนะครับ นี่ต้นมะยงชิดนะครับ ต้นไม้ที่สวนของเรานี่อายุ หลายปีนะครับ แนวดงเห็ดของเราทั้งหมดฟากกำแพง จากขวาไปซ้ายเนี่ยนะครับ ส่วนใหญ่จะเป็นต้นมะกอกนะครับ เป็นมะกอกที่มีอายุ เกิน10 ปีนะครับ เป็นมะกอกทั้งแถบเลย โซนใหม่ของเราที่ขยายมา ข้างศาลาสองฟากเนี่ยนะครับ เราก็มี ต้นกระท้อน มีต้นไผ่นะครับ มีต้นลิ้นจี่ พวกนี้เห็ดขึ้นได้หมดนะครับ มีบางต้นที่ตายนะครับเพื่อนๆ ด้วยอายุ ที่มากนะครับ แล้วก็ดินสไลด์ทำให้เขาล้มนะครับ เห็ดก็จะขึ้น เบาบางลงนะครับ เราก็ปลูก เอาต้นไม้อื่นมาปลูกทดแทนนะครับ ตอนนี้เรามีต้นชมพู่มะเหมี่ยว แล้วก็มีต้นยางนาที่มาปลูกแซม ก็คงใช้เวลา อีกหลายปีกว่า ต้นจะใหญ่และรากจะเดินเยอะๆนะครับ แต่โดยรวมของเราคือ ต้นมะกอก ตลอดแนวนะครับ แม่บ้านผมมาแล้วครับ
สวัสดีค่ะ เดี๋ยว พาไปดูค่ะ
ผมอาจจะเข้าไม่ได้นะครับเพื่อนๆ คลิปนี้เพราะว่ามี เล็กๆน้อยๆเกิดขึ้นอีกเยอะ แล้วได้ฝนมาทั้งอาทิตย์นะครับ ช่วงนี้เราหยุดให้น้ำอัตโนมัตินะครับ มาประมาณอาทิตย์หนึ่งละ เดี๋ยวให้แม่บ้านเขาไปถ่ายบรรยากาศ ว่าเห็ดขึ้นยังไงเยอะขนาดไหนนะครับ โชว์เพื่อนๆแต่จะไม่ได้เก็บนะครับผมจะส่งกล้อง ต่อไป
ค่ะ ค่ะ จะให้ดูที่เขาขึ้นเล็กๆนะคะ นี่จ้ะ นี่ค่ะ ให้ดูอันเล็กๆนะคะ เล็กๆที่เขากำลังเกิด เพียบเลยค่ะ นี่จ้ะ อันนี้คือที่มองเห็นนะจ๊ะ ที่เล็กๆแบบหัวเข็มหมุดนี่ก็ยัง เยอะมากเลยค่ะ จะให้ดูบรรยากาศไปก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวหนูก็จะทยอยเก็บ แบบนี้นะคะ แบบนี้หนูก็จะทยอยเก็บไปก่อน แล้วก็ จะมีแบบนี้ก็ต้องทิ้งไว้ก่อนนะคะ แบบนี้ก็ทิ้งไว้ก่อนจ้ะ รอให้ไซส์เขา ได้อีก น่าจะ วันนี้เป็นวันแรกนะคะ ที่เริ่มเก็บ ก็น่าจะมีเก็บวันนี้พรุ่งนี้ มะรืนก็ทยอยเก็บไปเรื่อยๆจ้ะ นี่จ้ะ ขึ้นเต็มเลยนะคะ เดี๋ยวไปดูทางนู้นกันจ้ะ ตลอดแนวเลยนะคะ รอบนี้จะขึ้นเยอะมากค่ะ เพราะว่าได้ฝนมาช่วยนะคะ เนี่ยค่ะ เล็กมาก เนี่ยจ้ะ เล็กแบบ เล็กมากๆเลยนะคะ กำลังขึ้น แต่ละจุดก็เขาจะขึ้นก่อนขึ้นหลัง เขาก็ไม่เท่ากันนะคะ ที่ขึ้นมาก่อนก็โตก่อน เนี่ยค่ะ อีกนิดเดียวจะลงจะริมน้ำแล้วนะจ๊ะ <laughs> นี่จ้า ขึ้นเต็มเลย นู่นค่ะ ข้างบนเนินค่ะ เพียบเลยนะคะ นี่ส่วนอันนี้ใหญ่แล้ว อันนี้ก็เก็บได้แล้วนะคะ ตลอดแนวตลิ่งเลยนะคะ เฉพาะอันนี้แค่ฟากศาลานะคะ ฟาก ยังมีอีกฟากหนึ่งก็ขึ้นแบบนี้เลยค่ะ อันนี้ต้องเก็บแล้วนะคะ วันนี้ เขาขึ้นก่อน แต่นี่ค่ะ ปั๊มน้ำเราอยู่ทางนี้นะคะ ตอนนี้สปริงเกอร์ก็อยู่ตรงนี้ค่ะ เราหนูเพิ่มหัว <laughs> สปริงเกอร์ขึ้นมาเยอะนะคะ องศาน้ำก็เลยจะใกล้ๆ ไม่ได้ไกลมากอะค่ะ นี่ค่ะ ตอนนี้เขาออกทางนี้แล้วนะคะ เนี่ยค่ะ หนูเอาสปริงเกอร์มาใส่ตรงนี้ เนี่ยค่ะ เขาได้น้ำเขาก็ แต่อันนี้คือน่าจะเกิดจากฝนนะคะ เพราะว่าสปริงเกอร์ไม่ค่อยแรงค่ะ ก่อนหน้านี้ก็ขึ้นไม่เยอะ หัวสองหัวนะคะ แต่ตอนนี้เริ่มขึ้น ถี่มากเลยค่ะ
เดี๋ยวเราไปฟากนู้นกันนะครับเพื่อนๆ วันนี้เราไปอีกทางหนึ่งนะครับ
อันนี้ต้นตะแบก
เรามีต้นหมากด้วยนะครับ สมัยหนึ่ง คุณยายเราก็กินอยู่นะครับ
นี่เห็ดอะดิ เนี่ยขึ้นเต็มเลย สองสามอุ้ย สามสี่อัน
อันนี้เป็นต้นหมากที่ตายแล้วนะครับ เพื่อนๆจะเห็นยอดไม่มีละ
มีรูรังนกโพลดก นกโพลดกมา โพลดกใช่ไหมจ๊ะ สีเขียวๆ
ใช่ครับ ไม่รู้เห็ดอะไร
นี่หนูจะส่องให้ดูจ้ะ นี่เห็ดอะไรไม่รู้นะคะ ขึ้นกับต้นหมากตายแล้วนะจ๊ะ ข้างบน เห็ดอะไรอะป๊า ต้นอันนี้เห็ดก็ขึ้นนะคะ อันนี้เขาเรียกต้นอะไรอะ ต้นเนี้ยค่ะ ต้นเนี้ยจ้ะ หนูก็ไม่รู้ต้นอะไรนะคะ ที่มันมีเม็ดสี ส้มๆ ต้องบอกก่อนว่าหนูกับพี่เขาก็ ไม่ได้รู้จักต้นไม้ทุกต้นนะคะ แต่ถ้าต้นไหนเป็นต้นไม้ยืนต้น บางทีก็เป็นไม้ป่าค่ะ กินไม่ได้อะไรไม่ได้ หนูก็ไม่ได้ตัดนะคะ เพราะว่าเก็บเขาไว้ค่ะ เพราะเขาเป็นไม้ยืนต้นก็ไม่เสียหายนะคะ หนูก็เก็บไว้ อย่างใกล้ๆตะแบกก็มีต้นอะไรก็ไม่รู้เกิดขึ้น ฉุนๆหน่อย หนูก็เก็บไว้ค่ะ นี่จ้าหนูขอดู ไปดูให้ต้นนี้ให้ FC ดูให้หน่อย <laughs> นี่ค่ะเพื่อนๆค่ะ หนูไม่รู้ว่าต้นนี้ต้นอะไรอะนะคะ ใครรู้เม้นมาบอกได้นะคะ เนี่ยค่ะ เขาจะมีลูกแบบนี้จ้ะ นกชอบกินนะคะ อันนี้หนูก็เก็บไว้นะคะ ไม่ได้ตัดเขาทิ้ง แต่ว่า หนูยังไม่ได้ใส่เชื้อเห็ดนะคะ ต้นนี้ เพราะว่ามันไกลน้ำอะค่ะ ใส่ไปก็ไม่มีประโยชน์ ไม่ได้รดน้ำเขาอะนะคะ แล้วก็ มีอีกต้นหนึ่ง หนูว่าเป็นไม้ป่านะคะ หนูก็ไม่ค่อยมีความรู้เรื่องต้นไม้สักเท่าไหร่ รู้แต่ว่าเขาเป็นไม้ใหญ่ ไม้ยืนต้น อายุยืน มีรากฝอย หนูก็เก็บไว้ ก็ไม่ค่อยรู้จักชื่อเขาอะค่ะ แต่ใครต้นนี้นะคะ ใครรู้บอกด้วยนะคะ มีลูก ถ้าลูกเขาสุกจะเป็นสีม่วงๆ แต่หนูเห็นนกเขามา นกกรงหัวจุกอะค่ะ ชอบมาลุมตอนที่เขาสุกแล้วนะคะ ต้นก็จะประมาณนี้ค่ะ นี่ต้นตะแบกจ้ะ ตะแบกต้นนี้ใหญ่มากค่ะ
เราเคยขยายออกมาตรงนี้ด้วยนะครับเพื่อนๆ เห็ดเราก็ขึ้นแล้วนะครับ แต่ว่าเราไม่ได้รดน้ำนะครับ เราปล่อยให้เป็นธรรมชาติให้ฝนตก เราเห็ดก็เลยน้อยนะครับ แต่เราขยายมาแล้ว ก็ใช้เวลาปีกว่านะครับ ด้วย ปัจจัยอะไรหลายอย่างนะครับ ที่เราขยายข้อจำกัดเราต่อท่อ ข้ามมาทางนี้ใส่สปริงเกอร์ตรงนี้ไม่ได้นะครับเพื่อนๆ เพราะว่าปั๊ม ของเรานี่ แรงไม่พอนะครับ เราก็เลยเลือกไป ขยายขนาบข้าง สองตรงศาลานะครับแทน
จ่าลงมาจากนี้เลย เดี๋ยวหนูจะให้ดูต้นนี้นะคะ อันนี้เป็น ชมพู่มะเหมี่ยวนะคะ ทีแรกเขามีต้นไม้ป่าอยู่ต้นหนึ่งค่ะ หนูก็ไม่รู้ว่าเป็นต้นอะไรนะคะ คล้ายๆต้นกระดาษสาค่ะ ที่มีเปลือก เป็นขนๆนะคะ เหมือนต้นกระดาษสาเลยค่ะ แต่ว่า พายุมาแล้วเขาล้มค่ะ หนูก็เขาตาย เสร็จแล้วหนูไม่รู้จะทำไงก็ไปเอาชมพู่มะเหมี่ยวนะคะ ที่หนูมีต้นกล้าอยู่ มีต้นแม่พันธุ์อยู่ในสวนค่ะด้านบนน่ะนะจ๊ะ หนูก็เอา เมล็ดเขามาฝังไว้ เอาต้นกล้าเล็กๆอะค่ะ มาฝังไว้ เขาแก่แล้วนะคะ แต่เขาไม่ยอมโต อันนี้หนูใส่เชื้อเห็ดไปแล้วค่ะ ก็เอาเชื้อเห็ดฝังไว้ แล้วก็อันนี้ต้นไผ่ ต้นไผ่นี่ก็ไม่ได้ตั้งใจปลูกนะจ๊ะ เอามาตอกทำอะไรอะทำหลักเป๊ก
ทำเป็กครับหลัก
<laughs> สปริงเกอร์ค่ะ แล้วอยู่ดีๆวันหนึ่งเขาก็เกิดหน่อขึ้นมาก็ทิ้งไว้เลยจ้ะ ก็ถือว่าปลูกแล้วเนาะ <laughs>
เรามีไผ่อยู่ในสวนของเรานะครับ เราก็ตัดไม้ไผ่เรามาทำ หลักทำเป๊ก ค้ำสปริงเกอร์ของเรานะครับ มีเปอร์เซ็นต์ อยู่นะครับที่เราปักแล้ว ไม่ตายนะครับ กลายเป็น ลำไผ่ขึ้นมาเจริญเติบโตได้ ก็ สัก10กว่าหลักอาจจะรอดสักหลักหนึ่งนะครับ
ส่วนตรงนี้นะคะ ที่หนูเคยบอกว่าหนูทำ ที่หนูเคยพูดว่าหนูทำสโหน ตรงนี้ก็เป็นพื้นที่ ที่หนูเคยบอกไว้ว่าหนูทำสโหนนะคะ สโหนอินเดียนะคะ สโหนใหญ่อะค่ะ หนูทำเพาะเชื้อ ไม่สำเร็จนะคะ <laughs> ก็คือหนูใส่เชื้อไปสโหน ประมาณ9 เดือนได้ค่ะ เห็ดยังไม่ขึ้นเลยค่ะ สโหนหนูตายหมดเลยค่ะ เพราะว่าตอนนั้นหนูไม่รู้นะคะ ทำโดยที่ไม่รู้คิดว่าใช้สโหนอย่างเดียวก็ขึ้นอย่างเงี้ยค่ะ เพราะหนูไปดู เจ้าอื่นๆ คลิปอื่นๆ เขาก็ใส่กับสโหนเขาก็ขึ้นดีนะคะ หนูมาทำ ปรากฏว่าสโหนตายค่ะ เชื้อเห็ดไม่ขึ้น ไม่สำเร็จค่ะ หนูก็เลยล้มเลิกไป แต่มารู้ทีหลังว่า อ๋อ ถ้าทำสโหนนะคะ ต้องปลูกต้นแค แคนาแคบ้าน หรือไม้ยืนต้นอื่นๆนะคะ แซมไปด้วยค่ะ แล้วเชื้อเห็ดเขาจะไม่ตายตามสโหนนะคะ อันนี้จะได้ผลค่ะ แต่ว่า หนูก็คงไม่ทำแล้วค่ะ <laughs> ก็ใส่กับต้นไม้ใหญ่เลยดีกว่า เอาที่เราถนัดนะคะ เพราะหนูไม่ค่อยมีเวลามาดูแลค่ะ นี่เราไปดูด้านบน ป้าระวังมด
ตรงนี้ได้ตัดหญ้าไว้ก่อนแล้วนะครับ พอเห็ดขึ้นเราก็หยุดเลยนะครับ ยังตัดไม่เสร็จเลย
ตัดไม่เสร็จค่ะ เนี่ยค่ะ โซนนี้ เป็นโซนแรกๆอะนะคะ ตั้งแต่ต้นมะกอกกับต้นไม้ป่าหนูหักไป 2-3 ต้น เห็ดไม่ค่อยขึ้นนะคะ หลังจากนั้นเห็ดก็ขึ้นบ้างนิดหน่อยค่ะ ไม่เยอะ หลังจากนั้นหนูก็เอาเชื้อเห็ดมาอัดทิ้งไว้นะคะ หลายๆรอบเลยค่ะ ก็มาราดทิ้งไว้ ก็ตอนนี้ได้ฝนมาอาทิตย์หนึ่ง รู้สึกว่าเขาขึ้นเยอะนะคะ เขาขึ้นเยอะขึ้นค่ะ ทางนู้นยิ่งเยอะเลยจ้ะ
ดูกันครับ มีเล็กๆน้อยๆด้วยนะครับ ดูข้างแนวกำแพงนะครับเพื่อนๆ ขึ้นอยู่ตลอดนะครับ อยู่ที่จะมากหรือจะน้อยนะครับ ถ้าเป็นยุคแรกๆเลยที่ต้นไม้ยังไม่ล้มไม่โค่นไปนะครับ เยอะมากครับ โซนนี้เป็นโซนแรกของเราที่เรา ปลูก ผมพยายามจะดูไปด้วยนะครับ มันมีเล็กๆน้อยๆ เดี๋ยวแม่บ้านเขาจะบ่นเอา ให้เพื่อนๆ ชมบรรยากาศ โซนนี้ทั้งหมดเหมือนที่เคยบอกเพื่อนๆนะครับ ก็คือ ต้นมะกอกทั้งหมดเลยนะครับ เพื่อนๆเห็นนะครับ ไปดูที่รากนะครับ แถวบริเวณราก มีบางอันขึ้นแต่ติดรากนะครับ <laughs> ก็เลยไม่ใหญ่ แนวนี้แต่ก่อนดินจะเต็มนะครับ หลายๆปีผ่านมาช่วงฝนหนักๆก็ดินสไลด์ไหลลงไปในบ่อหมดนะครับ คลิปนี้ยาวหน่อยนะครับเพื่อนๆ เพื่อนจะเห็นนะครับ สวยงามมาก
ค่ะ อันนี้หนูจะมาให้ดูนะคะว่า เปรียบเทียบกับ ตัดหญ้าทำไมถึงตัดหญ้าบ่อยนะคะ หนูตัดหญ้าสังเกตว่าที่พาเพื่อนๆทุกคนดูนะคะ ที่หนูตัดหญ้ามาเนี่ยทั้งฟากนู้นแล้วก็ฟาก ทั้งฟากนู้นนะคะ ฟากศาลานู้นนะคะ แล้วก็ฟากนี้นะคะ ที่ตัดหญ้า เขาจะ เห็ดจะขึ้นเยอะค่ะ เพราะว่าเขาได้ฝนแล้วเขาต้องได้แดดร่วมด้วยนะคะ เห็ดชนิดนี้ต้องได้แดดค่ะ ไม่งั้นไม่ขึ้นนะคะ เดี๋ยวหนูจะพาไปดูที่ไม่ตัดหญ้านะคะ เพราะว่าพอเห็ดเริ่มขึ้นหนูก็หยุดตัด ตัดไม่ทันค่ะ จะพาไปดูว่าที่ตัดหญ้าเห็ดจะขึ้นเยอะมาก แต่พอเป็นโซนที่ตัดไม่ได้ตัดอะนะคะ เห็ดจะไม่ค่อยขึ้น เดี๋ยวไปดูกันค่ะ นี่ค่ะ หนูข้ามมาได้แล้วนะคะ โซนที่หนูตัดหญ้าก็คือทางนู้นนะคะ เห็ดจะขึ้นเยอะนะคะ แล้วก็ฟากนู้นนะคะ ที่หนูพาเดินดูเมื่อกี้นะจ๊ะ เห็ดจะขึ้นเยอะค่ะ ก็คือตัดหญ้าเสร็จแล้วนะคะ แต่พอมาเป็นโซนนี้จ้ะ อันนี้หนูไม่ได้ตัดหญ้านะคะ ตัดไม่ทันค่ะ หนูจะสังเกตได้อย่างหนึ่งคือเขาขึ้นนะคะ เห็ดค่ะ เขาขึ้นแล้วก็หนึ่งขึ้นไม่เยอะนะคะ ขึ้นไม่เยอะขึ้นประปรายค่ะ ขึ้นเป็นบางจุดนะคะ แล้วก็ที่สังเกตได้อีกแบบหนึ่งก็คือ เขาขึ้นไม่เยอะ แล้วก็เห็ดจะเป็นสีดำค่ะ ถ้าหญ้ารกๆอะนะคะ เห็ดจะไม่ค่อยสวยอะค่ะ เนี่ยค่ะจะให้ดู เนี่ยจ้ะ เห็ดจะเป็นสีดำนะจ๊ะ แต่ว่าขึ้นไม่เยอะค่ะ ขึ้นประปรายแบบ มันไม่แน่นไม่ถี่เหมือนโซนที่ตัดหญ้านะคะ ทั้งๆที่เขาก็เคยขึ้นแน่นหนาเหมือนกันนะคะ ในคลิปที่ผ่านๆมานะคะ เคยขึ้นเยอะค่ะ แต่ต้องตัดหญ้าค่ะ นี่ค่ะ ต้นมะกอกหนูตายไปหนูก็เอายางนานะจ๊ะมาใส่ ยางนานี่หนูว่าเขาดีนะคะ ข้อดีของเขาเยอะกว่าต้นไม้อื่นๆ คือเขาสามารถลงเชื้อเห็ดหลายๆชนิดได้นะคะ แล้วก็เห็ดละโงก เห็ดเผาะนะคะ ขึ้นดีมากค่ะ
ครับเพื่อนๆ คลิปนี้เราก็ฝากกันไว้เท่านี้นะครับ เป็นการพาทัวร์พาชมบรรยากาศแล้วกันนะครับ ไม่ได้เก็บนะครับคลิปนี้ แต่หลังจากเราถ่ายเสร็จเดี๋ยวเราก็จะเก็บบางส่วนไปขายนะครับ เดี๋ยวให้แม่บ้านไล่เก็บนะครับ คลิปนี้เราสองคนขอลาไปก่อนเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ฝากเพื่อนๆ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องเกษตรช่างบ้านๆด้วยนะครับ สวัสดีครับ